วันนี้ก็จะมาแบ่งปันทุกท่านเกี่ยวกับ ความผิดพลาดของ การแลกเงินนะครับ ซึ่งผมเองผมก็ แลกเปลี่ยนมาพอสมควรนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมา แบ่งปันให้กับทุกท่านนะว่า มีสิ่งไหนที่เราไม่ควรทำนะครับ มีสิ่งไหนที่เราต้องรู้นะครับ ข้อแรกก็คือ วันนี้ แลกเปลี่ยน มันไม่ใช่งานประจำหรืองานลูกจ้างนะครับ มันคือธุรกิจนะครับ หลายคนมาถามผมว่า โอ้ยอยากได้เดือน สองหมื่น สามหมื่น ทำไงนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่รู้ครับ เพราะทุกอย่าง ขึ้นลงตามภาวะเศรษฐกิจนะครับ ใครอยากจะรู้ว่ามันขึ้นลงยังไงนะครับ คู่มือที่ผมขายนะคุณซื้อไปดูเลย คุณจะเห็นเลยนะ ลงทุนหลักร้อยเอง ไปเห็นเลยว่าอยากได้รายได้เท่านี้นี่ลองไปดูคำนวณดู คุณจะรู้ว่าได้หรือไม่ได้นะครับ ดีกว่าคุณไปงมเข็มงมอะไรทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ต่อไปข้อที่สอง หลายคนมาหาผมนะครับ บอกว่า เออจะกู้เงินกู้ทองมาทำอย่านะครับ ผมเคย ใช้บัตรเครดิตจำนวนมหาศาลนะครับ เรียกว่า มีบัตรเครดิตอยู่เต็มกระเป๋านะ เอาไปแลกเงิน คุณรู้เปล่าว่าบัตรเครดิตเนี่ยปีหนึ่งเขาชาร์จปีละ ร้อยละยี่สิบแปดนะครับ แต่ถ้าคุณมาแลกเงินเนี่ยมันจะไม่ได้อะไรนะยี่สิบแปดนะครับ สุดท้ายมามันจะกลายเป็นดินพอกหางหมูนะครับ เจอนั้นยี่สิบแปดเจอนี่เฮอนี่นี่นี่อะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างสุดท้ายมา มันจะไม่ได้นะครับ มันจะเจ๊งนะครับ นี่คือความล้มเหลวที่ผมมาบอกคุณนะครับ อย่ากู้เงินมาแลกเปลี่ยนนะครับ หรือหลายคนมาซื้อทอง ผมก็ไม่แนะนำนะครับ ผมอยากให้คุณ ทำงานเป็นลูกจ้างเนี่ย คุณว่าเอาเงินสักก้อนหนึ่งเนี่ย มาซื้อเก็บไว้ เพื่อให้เงินตัวเนี้ย มันทำงานให้กับคุณ นะครับ แล้วหลายคนก็มาถามผมอีกว่า เดือนหนึ่งเนี่ยมันจะแลกได้สัก สามสี่ครั้งไหม ผมบอกเลยว่าถ้าหากว่า มันมีอะไรที่เป็นแพนิคอะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยบางทีมันอาจจะได้สักสองครั้งก็ได้ แต่อย่างน้อยที่ข้อมูลที่ผมมานะ เดือนละครั้ง นะครับ ใครที่ซื้อเล่มสีส้มสีเหลืองไปน่ะ คุณจะเห็นแล้วว่าอย่างน้อยมันเดือนละครั้ง ครั้งละสามสี่สิบห้าสิบสตางค์ขึ้นอยู่ว่า คุณมีท่าทีที่จะอดทนรอ หรือว่านานอะไรยังไงแค่ไหน นะครับ ทีนี้ผมก็เลยต้องมา แบ่งปันให้คุณนะครับ เพื่อให้คุณรู้นะว่า ธุรกิจอ่ะบางครั้งมันก็ไม่ได้สวยงามเสมอไปเหมือนสิ่งที่เราคิด สิ้นเดือนมาเรารับเงินเป๊ะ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 นะครับ บางอย่างก็ต้องเก็บเงินตั้งแต่หนึ่งบาทสองบาทสามบาทสี่บาทห้าบาทหกบาทสิบบาทขึ้นไปนะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ พบกันใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ